เข้าไปรู้สึกไงบ้าง
วังเวงแล้วก็มันเปลี่ยวๆเหงาๆนะบ้านหลังนี้แล้วมีความรู้สึกว่าเป็นพลังงานหยิน
เป็นพลังงานไม่ดีนะ
ไม่ดีเลยฮะ
แย่คำว่าขนาดไหนคำว่าแย่
เหลือศูนย์นะคะ
เห็นวิญญาณ ที่เป็นในลักษณะผู้ชายใส่ชุดขาวๆคล้ายๆเหมือนมีปีกเหมือนค้างคาวอะไรอย่างเงี้ย บินมานี่แล้วไปแล้วไปแล้ว
บินได้ด้วย
บิน เป็นเงาดำๆอ่ะขี่หลังพี่เจอยู่แบบเนี้ยกอดคอพี่เจอยู่อย่างเงี้ย
กำลังพูดว่าที่ไมค์ผมดับนี่เกี่ยวไหม
ไม่รู้แต่มันเป็นพลังงาน มีผู้หญิงอายุ 5-60 ปีเคยอยู่ในบ้านแล้วทำอะไรเกี่ยวกับการสวดมนต์ไหมคะ
ก็คุณป้าที่บอกนั่นนะคะแฟนปู่
มีแฟนปู่ครับ อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
โอ้ตอนนี้ไปหมดนะ เห็นไหมฮะเห็นไฟไหม
เห็นพี่หู
อ้าว
มันเครื่องข้างล่างนี่มันดังทุกครั้งที่พูดถึงผู้หญิงคนนี้นะครับ
ดังทุกครั้งที่พูดถึงผู้หญิงคนนี้
หนูรู้แล้วไอ้ตัวที่มันมีปีกสีขาวคล้ายเวตาลน่ะคือคนที่เคยอยู่ในบ้านเป็นผู้ชายแล้วเสียชีวิตไปแล้วไม่ไปไหน